มากินตูดไก่ทอดกับผักสดๆรอบบ้านกันครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลยไป ขั้นตอนแรก ใส่น้ำตาลลงไปรสดี น้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวเกลือนิดหน่อยจากนั้น ใส่สีผสมอาหารนิดนึงคนให้เข้ากัน นำตูดไก่ของเราลงหม้อทอดเลย วันนี้เราจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของซิมพลัสปรับเวลาไปที่ สามสิบ นาทีใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหม้อทอดนี้สามารถใช้งานได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทอดเฟรนช์ฟรายอบขนมปังทำสเต็กแถมใช้งานง่ายสะดวก หูยปลอดภัยได้มาตรฐานและมีมอกด้วยนะครับ ราคาย่อมเยาและที่สำคัญซิมพัทเขามีรับประกันให้ท่านหนึ่งปีเครื่องเสียพังไม่ต้องซ่อมเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ท่านทันที ระหว่างที่รอไก่สุกเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อน เติมน้ำเปล่าลงไป น้ำตาลเกลือผงชูรสมะขามเปียกน้ำกระเทียมดองและกระเทียมดองของบีบ้าแค่ใส่ลงไป ใส่พริกป่นลงไปนำแป้งมันมาผสมน้ำใส่ลงไปในน้ำจิ้มเลย ดูครับน้ำจิ้มตูดไก่ของเราน่ากินมาก และแล้วไก่เราก็สุกนี่ไงน่ากินไหมเดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกันตูดไก่ทอดกับหมักพริกสดๆมาเพื่อนๆโอ้โห เหลืองอ๋อยน่ากินมาก อืม double tap เลยมา โอ้ยน้ำจิ้มของเราก็น่ากินแบบเยิ้มๆ เป่าก่อน เพิ่งออกจากเตา ถามว่าร้อนไหม น้ำตาแตก <laughs> ขอบคุณมาก เต็มเครื่อง